สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำไส้กรอกวุ้นเส้นกันนะคะ เราจะใช้กระเทียม2หัวนะคะ แล้วก็ หมูบด750กรัมนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยประมาณ4แถวนะคะ วันนี้เราขี้เกียจตำกระเทียมนะ เราก็เลยจะมาปั่นแทนนะ จริงๆแล้วปั่นแค่กระเทียมก็พอนะ แต่เราเผลอใส่ พริกไทยใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้เกลือที่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วสูตรนี้ไว้สำหรับหมูบดจำนวน500กรัมนะคะ แต่ว่าหมูบดของเราเนี่ย750กรัมนะ เราไม่มีตาชั่งเราก็ ใช้ พริกไทยกับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมที่เราไปปั่นมา ผสมกับหมูบดของเรานะคะ จริงๆแล้วปั่นแค่กระเทียมพอนะ แต่เราเผลอมือใส่ไปหมดเลยนะ โอเค ก็ไม่เป็นไร มันจะเอาออกยากหน่อย ส่วนวุ้นเส้นนะคะ เราจะใช้4แถวนะคะ ให้นำวุ้นเส้นนำมาแช่น้ำนะคะ สักพักหนึ่งจนวุ้นเส้นเนี่ยอ่อนตัวลงแล้วก็นิ่มนะ นิ่มสักหน่อยหนึ่งนะ ค่ะ พยายามขยำหมูบดให้เข้ากับเครื่องปรุงรสที่เราใส่ลงไปนะคะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนให้มันแบบว่าเข้าเนื้อนะคะ แล้วที่เห็นนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ สักประมาณ6ช้อนโต๊ะนะ 4-6 ช้อนโต๊ะแล้วแต่นะคะ แล้วก็ขยำ น้ำมันพืชที่จะช่วยให้ เนื้อหมูมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ขยำเข้าเนื้อได้ง่ายนะ แล้วก็จะช่วยให้เรายัดไส้ ทำไส้กรอกได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อวุ้นเส้นของเรานุ่มแล้วนะคะ เราก็จะนำวุ้นเส้นมาสะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งแล้วก็ เอาไปขยำกับเนื้อหมูบดที่เราขยำเมื่อกี้นี้นะคะเราจะทำการตัดวุ้นเส้นด้วยนะให้มันสั้นลงนะเราจะได้แบบว่ายัดไส้ได้ง่ายนะคะ ค่ะก็ขยำไปเรื่อยๆนะคะขยำไปเรื่อยๆจนกว่า จะมีความเข้าเนื้อกันนะรู้สึกว่ามันจะนุ่มลงแล้วก็มันจะ หดตัวลงนะสักหน่อยนึงนะคะมันจะนุ่มนะมันจะรู้สัมผัสได้ด้วยมือเรานะคะ จากนั้นนะคะนำไส้เราใช้ไส้เทียมนะเรานำไส้เทียมมาแช่น้ำก่อนนะ ค่ะไส้เทียมนี่จะแช่น้ำแค่ไม่นานนะประมาณ 30-40 วิ หรือ1 นาทีเนี่ยนะจำไม่ได้ประมาณนี้นะมันจะนุ่มลงแล้วเราก็สามารถนำไปยัดไส้ได้ทันทีเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักหน่อยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ยังง่ายกว่าการยัดด้วยไส้กรอกข้าวนะ อันนี้ยัดง่ายกว่านะ ถ้ามันเป็นเส้นไง มันจะยัดลงง่าย แล้วก็น้ำมันที่เราใส่ลงไปมันช่วยให้แบบว่า มันลื่นไหล แล้วก็ยัดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ เรา ทำจนมืดค่ำเลยนะเนี่ย ดึกแล้วนะเนี่ย อยากจะทำให้มันเสร็จๆไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้มัดได้แล้วนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ ค่ะเราไม่ได้ย่างทันทีนะวันนี้เพราะว่ามันดึกมากแล้วเราก็เลยเข้าตู้ไว้ก่อนนะ แล้วก็มา เอามาทำตอนเช้านะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าไส้กรอกวุ้นเส้นเราสีมันยังไม่สวยพอนะมันจะต้องใส่ซอสพวกซีอิ๊วลงไปด้วยนะแต่เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้นึกถึงนะเราลืมนะ ไม่เป็นไรอะ ค่ะจากนั้นเราจะนำมานึ่งสักพักหนึ่งนะอย่านึ่งนานนะคะเพราะว่าถ้านึ่งนานเนี่ย มันจะสุกเกินไปมันจะแห้งนะมันจะไม่ค่อยอร่อยค่ะ คิดว่าน่าจะนึ่งสักประมาณ5นาที6นาทีพอนะจากน้ำเดือดเพราะว่าถ้านึ่งนานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะนึ่งเนี่ยก็เจาะรูมันสักหน่อยนะคะเพื่อว่ามันจะได้ไม่แตกนะคะลดการแตก จากนั้นเราจะเอานำไปย่างนะไปอบในเตาแต่ว่าจริงๆแล้วไปย่างเตาไฟเตาถ่านอ่อนไฟอ่อนๆจะดีกว่านะเพราะว่า มันจะดูสีสวยกว่านะเราคิดว่านะเพราะว่าอบในตู้สีมันจะไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าแก๊สเราหมดเราก็เลยมาย่างในอบมาอบในเตานี้นะ